อ่ะข้อต่อไปนะครับ อ่ะข้อสุดท้ายในสำหรับเรื่องนี้นะ ข้อต่อไป อ่ะ ข้อนี้ มี สาม เอ็กซ์ สอง วาย สี่ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง สาม วาย เจ็ด เอ็กซ์ จะจัดรูปก่อนเลยนะจัดรูปก่อนก็จะได้ อืม สาม สาม เอ็กซ์ บวก เจ็ด เอ็กซ์ สัญญาตัวนี้นะ ให้ไปฝั่งนู้นจากลบก็เป็นบวก แล้วก็ เอ่อ บวก สี่ อืม แล้วก็มี ลบ สอง เอ็กซ์ เนาะ ลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสอง แล้วก็ย้าย y มาฝั่งนี้ อืมก็จะได้ สาม y บวก สอง y อ่าจัดให้เรียบร้อยก็จะได้ สิบ x ลบ สอง x กำลังสอง บวก สี่ เท่ากับ ห้า y นี่แล้วก็ดิฟมันจะง่ายนะเวลาเราจัดปุ๊บเราดิฟมันก็จะง่ายโอเคเพราะฉะนั้นเราจะดิฟก้อนนี้เราก็จะได้ d สิบ x ลบ สอง x กำลังสองบวก สี่ เท่ากับ ดิฟ ห้า y แล้วก็ทั้งหมดก็เทียบตัวแปร x โอเคดิฟเลยนะครับก็จะได้ สิบ อ่าแล้วก็อันนี้ก็ได้ลบ สี่ เอ็กซ์ อันนี้ได้ ศูนย์ ฝั่งนี้ก็จะได้ดิฟ ห้า y ก็จะเท่ากับ ห้า เฉยๆอย่าลืม ติด y dash ด้วยเพราะตัวที่เราดิฟ เป็น y นะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้ y dash ที่เท่ากับ สิบ ลบ สี่ เอ็กซ์ ทั้งหมดส่วนด้วย ห้า จบครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเรื่องต่อไปเราก็จะเรียนในส่วนของ อนุพันธ์อันดับสูงนะครับ หากนักเรียนมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถทักถามใน LINE หรือในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับเนื้อหาวันนี้ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บาย